อ้าวคราวนี้ ถ้าสอนดูลมแล้วล่ะนะครับ อ่ะมาขี้เกียจพูดพร่ำทำเพลงวันนี้อาจจะพูดแค่เรื่องลมก่อนนะ อ่ะตารางน้ำพูดไปแล้วนะ ต่อไปเรื่องลมนะ <laughs> ถามกันมาเยอะไลฟ์ให้ดูเอ้า โอ้ยมีเยอะแยะประสบการณ์ตกหมึกเล่าวันนี้ไม่หมดอ่ะต้อง 2-3 วันได้มั้ง2 วันอ่ะมา อ่ะ อธิบายต่อจากเมื่อกี้ผมตรงนี้คือเกาะกูด นะครับตรงนี้คือเกาะกูดเราเปิด Google Map ขึ้นมาเลยนะ เปิดนี่คือแผนที่ประเทศไทย ลูกศรบนคือเหนือซ้ายตะวันตกอันนี้ตะวันออกตรงนี้คือทิศใต้ ปั๊บผมจะไปเกาะกูดเปิด Google Map อ่ะ ทางนี้เหนือ ทางนี้ใต้ทางนี้ตะวันออกทางนี้ตะวันตกเห็นไหมอย่างนี้เห็นไหม อ่ะ ถ้าใครผมตอนใหม่ๆผมก็ต้องเปิด Google Map ควบคู่ด้วยไม่งั้นงง นะครับอ่ะ เราเปิด Windy มา เราเปิด Windguru มาเอาแม่งทั้งกูรูทั้ง Windy นี่แหละดูแม่งสองอย่าง นะครับ การใช้ Windguru ก่อนนะ การใช้ Windguru ปั๊บ เราต้องเลือก spot map ตรงนี้ เลือก spot อ่ะ Windguru เนี่ยถ้าคุณใช้ตัวที่มันเสียตังเนี่ยมันจะไปดูลมกลางอ่าวได้นะนี่เห็นไหมมันโปรแต่ถ้าไม่เสียเงินอ่ะคุณก็ต้องดูพื้นที่ใกล้เคียง อย่างบางคนนะดูวินบอกว่าวินหลอก เขาไปดูตรงนี้แต่ว่าลมแม่งแทงงี้พอเลยหัวเขามาออกไปลมนอกแรงนะครับต้องซื้อตัวโปรนะหรือไม่ต้องใช้หาของกรมอุทกศาสตร์ดูอ่ะเอานี่ก่อนละกันการเลือกที่พัก โอเค อ่ะผมจะไปเกาะกูดผมไปเลือกดูเกาะช้างเพราะพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ Windguru เขาบอกว่า wind gust speed north Wind speed คือแรงลม wind gust คือลมกรรโชก อันนี้คือบอกเป็น north สีเขียวๆเนี่ยคือแรงสีส้มคือแรงมากตามเลขเลยครับ13ก็แรงมาก14แรงกว่า13ส่วนวันที่7 6เป็น8เนี่ยสีมันก็จะเบาลง ที่ผมบอกให้เลือกที่พักหน้าหนาวเนี่ย เวลาเราไปเที่ยวตามเกาะนะครับเราต้องเลือกอย่างนี้เราต้องจำว่าช่วงนั้นน่ะฤดูไหนของปีอ่ะลมมันพัดทางไหน หรือเปิดของกรมอุตุก็ได้อ่ะอย่างลมหน้าหนาวเนี่ยมันชี้ไปทางเนี้ยปึ๊บ จะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งพัดมาจากทางเมืองจีน เห็นไหมลูกศรให้รู้ลูกศรไว้ลูกศรลูกศรอ่ะดูลูกศรไปดู Windy บ้าง เนี่ยเห็นป่ะ นี่ปั๊บพอดู Windy ปั๊บทางเกาะกูดปั๊บ นี่ ผมเที่ยวนี่เห็นไหมเห็นแล้วลอกลมเลือกตรงนี้ลมแล้วเห็นแล้วลอกลมไหม มันแทงเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมแล้วลอกลมเนี่ยว่าออกเฉียงเหนือ คือถ้าคุณไปพักที่ ชะอำเนี่ยประจวบหัวหินเพชรบุรีชะอำเนี่ย นอนหนาวตายทั้งคืนนะครับไปเที่ยวทะเลหน้าหนาว หนาวเจี๊ยบเลยเย็นนะครับ ก็ถ้าไปนอนเนี่ยคือไปเลือกอ่ะก็คือเลือกที่พักอ่ะในช่วงหน้าหนาวลมจะแทงเข้าเต็มเต็มเลยโดยไม่มีอะไรบัง แต่ถ้า คุณดูฝั่งนี้ภาคใต้ฝั่งนี้นี่ ภูเก็ตเนี้ย นี่เห็นไหม ลมเนี่ยกิโลเมตรสีม่วงศูนย์ก็ต่ำเห็นป่ะม่วงเลยลมเบามากเลยฝั่งเนี้ยเห็นไหมอันนี้คือการเลือกที่พักในการเที่ยวทะเลของผมเลยครับ ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเลือกได้หมดแหละนะฮะแต่ว่าจะเลือก ไม่เกิน มันบอกพยากรณ์ไม่ได้ในเกิน10วันแต่ถ้าเราจะเอาเกิน10วันเนี่ย เราต้องใช้ประสบการณ์ในการจดจำนะครับว่าในช่วงของปีนั้นๆน่ะลมมันพัดมาทางไหนอ่ะเช่น ถ้าเป็นหน้าฝนมันจะเป็นตะวันตกเฉียงใต้มันก็จะพัดมาทางนี้ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะรับเต็มๆแต่ฝั่งเนี้ยลมมันจะเบา เพราะมันมีเขาเนี่ยเขาระหว่างชายแดนกั้น แต่ถ้าออกเลยหาดมาสักประมาณ10กิโลก็ได้ลมก็ข้ามเขาแล้วก็จะไปแรงกลางอ่าวนะครับ อ่ะต่อมา ผมไปเกาะกูดอ้าว ผมเลือกไปไหนแล้วผมจะเลือกที่พักที่ไหนดี มันสำคัญนะครับตรงเนี้ย ผมเลือกที่พักที่ไหนดีผมก็จะเลือกที่ นี่ กลับไปดูลูกศรอีกทีหนึ่งนะ วินกูรู แทงมาทางนี้ถูกไหม วินดี้ ลมโชยไปทางนี้ เราจะทำให้ดู โอเคพยากรณ์อากาศตรงนี้ก็ได้อ่ะ ครับ เดี๋ยวนะ กดยังไงวะลืมวะ แสดงตัว เจอแล้วกดนี่ลูกศรขึ้นมาแล้วครับน็อตตรงนี้ เนี่ย กด double click เนี่ยมันก็จะบอกลม ลูกศรเห็นไหมให้ดูลูกศรตรงลมเนี่ย ทิศทางลมเห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะลมมันก็จะแทงมาทางนี้ ถูกไหม ถ้าจะอยู่ไปเที่ยวทะเลเรียบสงบถ่ายรูปสวยเนี่ย ต้องอธิบายเรื่องสภาวะอากาศเอานี้นะเราดูอย่างนี้นะจำไว้นะ ลมมันพัดมาทางนี้เห็นไหมเห็นโชยโชยอย่างเงี้ยเห็นไหมที่จุดๆเนี่ยลมพัดทางนี้ถูกไหม ตรงนี้คือเกาะกูด จำไว้นะลมมาพัดจากทางทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ เราก็กลับไปที่ Google Map มันพัดมาทางนี้ ด้วยลักษณะภูมิประเทศของเกาะเนี่ยตรงกลางมันจะเป็นเขา นะครับ เขาเนี่ยมันก็เหมือนเราเปิดพัดลมตัวหนึ่งอะแล้วมีเพื่อนมานั่งบังลมให้เรา ลมมันก็จะเบาลงแล้วเราก็จะร้อนขึ้น จากลูกศรที่มันแทงมาตรงเนี้ย ลมมันพัดทางเนี้ยนะครับ ถ้าผมไปพักแถวอ่าวสลัดนะครับลมมันเฉียงมันเนี่ยมีเปลี่ยนทิศทางนี้ด้วยแล้วทางนี้ด้วย ถ้าไปพักแถวตรงนี้ ผมจะเจอลมแรงตรงนี้ก็ลมแรงตรงนี้ลมแรงเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกไปพักที่แถวนี้ นะครับ แถวนี้ เพื่อที่จะหลบลมเพราะลมพัดทางนี้ทางนี้ ด้วยลักษณะเกาะเนี่ยในตัวเป็นเกาะเนี่ยมันเป็นเขาอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลือกพักตรงนี้เพื่อที่ใช้เขาในเกาะบังลม และในการเลือกหมายตกหมึกด้วยเวลาผมไปตกหมึกเนี่ยหมายเนี้ยที่ผมจะไปนะที่เกาะกูดผมจะไปตกแถวนี้ นี่แถวนี้ที่มันบังลมหมดเลย นะครับ เพราะหมึกอ่ะมันไม่ชอบลมแรงนะแล้วการยิ่งที่ตกน้ำใสๆเนี่ยยิ่งได้ตัวดีนะครับมันไม่ชอบคลื่นลมแรงหมึกมันชอบน้ำใสๆน้ำขุ่นตกไม่ค่อยดี นะครับ ก็โอ้โหนี่ก็พูดเยอะนะเนี่ยดูอะไรอีก ตารางน้ำแล้ว ดู Windy Wind Guru แถม แล้ว Wind Guru นี่คุณต้องดู ยิ่งตัวเลขยิ่งสูงเนี่ยนะครับ ลมก็จะแรงตัวเลขยิ่งน้อยลมก็จะเบา เห็นไหม ตัวเลขน้อยๆสีมันจะอ่อนๆสีฟ้าตัวเลขเยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือลมแรงเลยถ้าขึ้นส้มเนี่ยเป็นระดับพายุแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงที่ เนี่ยขึ้นส้มแดงเนี่ยคือระดับพายุเลยถ้าเป็นช่วงในช่วงหน้ามรสุมนะแสดงว่าเนี่ยตรงเนี้ย แสดงว่า อย่าง เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะสูงแล้วตรงนี้มันบอกคลื่นด้วยนะครับว่ากี่เมตรอย่างเงี้ยคลื่นมัน 0.7 เมตรถ้าลมขนาดนี้นะบวกไปเลยนะครับ 1.5 เมตร 2 เมตร แต่ถ้าลมขนาดเนี้ยบวกไป 0.5 ไม่เกินนี้เนี่ยอย่างเงี้ยคลื่นลมก็คลื่นก็มี 0.5 หรืออาจจะเรียบเป็นกระจก ครับ อันนี้บอกดูลมแล้ว บอกดูลมวิธีการเลือกที่พักแล้วนะ ใครจะไปเที่ยวทะเลเที่ยวตามเกาะในช่วงหน้าหนาวเนี่ยให้เลือกที่พักนะครับให้ตามนี้นะเพราะมันเป็นลมแทงมาจากทางนี้จากทิศเหนือมานี่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณไปพักตรงเนี้ย ประจวบตั้งแต่เนี่ยเต็มๆเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย ผมอยู่บ้านผมทายรู้เลยว่า พัทยาบางแสนเนี่ยน้ำน่าจะใส นะครับ ระยองเนี่ยแถบเนี่ยจันทบุรีตราด อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกาะกูดที่ผมไปนะผมก็จะเลือกพักฝั่งที่มันบังลมนี้ พอมันบังแทงนี้แทงนี้ตรงนี้ยังแทงเข้าถึงนี่นะแต่แล้วที่ผมพักเนี่ย คือมันจะเป็น นี่ลักษณะเป็นอ่าวบังลมทางนี้ด้วยทางนี้นี่ตรงนี้ติดเขาบังหมดเลยน้ำจะใสเป็นกระจกเลยนะครับสำหรับคนที่ท่องเที่ยวแล้วก็อยากตกหมึกนะ เลือกวันที่ลมไม่แรงน้ำ อะไรวะ น้ำเดินน้ำเดินน้ำเดินอ่ะ ไม่เอาวันที่น้ำตายเอาน้ำเดินเดินแฉะแฉะนะแจ๊ะแจ๊ะอะไรเงี้ยนั่นแหละเรื่องวันที่น้ำเดินเขาออกไปตกได้ตัวน้ำเดินแจ๊ะแจ๊ะแฉะแฉะ อ่ะพูดสองเรื่องนี้ยาวเดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยต่อเรื่อง ดูน้ำ ดูน้ำสอนแล้วนี่ตารางน้ำแนะนำไม่สอนแนะนำดูลมแล้วก็เลือกสถานที่เลือกหมายตกหมึกนะครับ อันนี้คือเลือกหมายตกหมึกในการหลบลมนะอ่ะแถมอีกหน่อย สมมุติว่า เราดูลูกศรแล้วอ่ะลูกศรมันชี้ ลูกศรข้างล่างมันชี้ทางนี้เห็นไหม ชี้มาทางขวา เวลาเราไปไหนเราก็ ให้ไปหลบลมอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ย โอเค ลูกศรมันชี้ทางเนี้ยเส้นลมมาทางนี้ถูกไหมเราก็ต้องมาตกแถวนี้หลบลม ลูกศรไม่นี่ลูกศรชี้จากขวามือเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะชี้จากด้านบนก็คือลมก็จะปัดทางนี้บ้างปัดทางนี้บ้าง เพราะฉะนั้นน่ะด้านล่างตรงเนี้ยน้ำจะใสครับ เนี่ยหมายแถวเนี้ยน้ำจะใสหมด เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยแต่นี่ลงมาเลยเนี่ยน้ำจะใสหมดเราตกหมึกได้ผลดีมาก แล้วที่พักก็จะลมไม่หนาวเกินไปอากาศจะเย็นๆสบายในช่วงหน้าหนาว แล้วน้ำจะใส เป็นกระจก ทุกที่ทุกเกาะเหมือนกันหมด ใช้วิธีนี้ถ้าเกิดบางทีตารางลมมันไม่ตรงลมอาจจะมีปัดมาอีกทิศทางหนึ่งบ้าง ประมาณช่วงนึงชั่วโมงบ้างเราก็รอหรือว่าเราก็จะย้ายหมายถ้ามันเป็น 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปเราก็ย้ายไปอีกฝั่งนึงก็หลบลมไปอีกด้านของเกาะที่ลมไม่พัด ก็ประมาณนี้ ก็บอกดูน้ำดูลมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะสอนดูเดือนด้วย ดูค่ำในการ จะแนะนำเรื่องค่ำในการเลือกไปตกหมึกของแต่ละชนิดนะครับหมึกแต่ละชนิดเนี่ย เราต้องเลือกค่ำดูเดือนนะค้างขึ้นค้างแรมในการออกไปตกหมึกด้วย นะก็ จะแนะนำให้ฟังมันก็เป็นประสบการณ์ผมเนี่ยแหละก็อยากเล่าก็ถ้ามันเก็บมันก็40แล้วไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ก็เล่าแนะนำให้หมดผมไม่ใช่โปรญี่ปุ่นนะแต่ก็ไทย อาจารย์คนที่สอนผมที่เรียกอาจารย์ที่สอนผมตกหมึกกระดองแกขับตกหมึกกระดองนะแกขับมอไซค์รับจ้างอยู่เกาะสีชัง แกใช้คันตกปลาสวายคันไฟเบอร์ตันๆ N 40 ปอนด์ลอกเบอร์ 4-5,000 ลอกตัวขนาดนี้ ตกหมึกกระดอง ผมไปเจอแกครั้งแรกงงแม่งคนแบบโอ้คนนี้ตำนาน มือฝีมือลำดับต้นๆของสีชังแกเก่งมากผมก็เลยงงเฮ้ย ตกไอ้ตัว 2-3 โลเลยวะเนี่ยก็เลยจำเข้ามา อ่ะ ตอนนี้2เรื่องก่อนขี้เกียจพูดแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่อง ตกเกี่ยวกับการตกหมึกเรื่องอื่นต่ออันนี้มันเป็นประสบการณ์ทั้งตลอดชีวิตแล้วผมที่มีนะครับไม่ใช่โปรญี่ปุ่นแต่ว่าเอามาเล่าประสบการณ์หมดเลยนะ